อัปเดตสถานการณ์ตอนบ่ายสอง Roblox คนเล่นศูนย์คน ไม่มีไม่เหลือคนเล่น Roblox แม้แต่คนเดียวเลย เรียกว่าตอนนี้ไม่มีใครสามารถทนกับการนั่งเล่น Roblox ได้ทำให้พอเขากดออกเกมเขาก็ไม่สามารถจอยได้ตอนนี้ Roblox แย่ลงเรื่อยๆ แย่ลงถึงขีดสุดเลย ไม่มี ไม่มีคนเล่น Roblox แม้แต่คนเดียว เออแล้วที่หนักสุดคือพวกอนิเมะเนี่ย ก็ดีแล้วแหละ แกลนพงแกลนพีชเนี่ย คนเล่นศูนย์คนเลย ผมสุดยอดมาก ผมไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่ Roblox ล่มยาวขนาดนี้ ผมตื่นมาตอนเจ็ดโมงเช้า ตอนนี้บ่ายสองแล้ว ก็ยังเล่น Roblox ไม่ได้ แย่มากตอนนี้ Roblox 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 ผมก็มีปัญหามันไม่ขึ้นอะไรเลย logout ก็ไม่ได้ครับ logout แล้ว login ใหม่ก็ไม่ได้ <laughs> มันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย น่าจะเป็น Roblox มีปัญหานะฮะ เพราะตอนนี้ผมเข้าไปในทวิตของ เข้าไปในทวิตของ dev อะ ผมเข้าไปในทวิตของของ Roblox ก็ไม่มีอะไรนะฮะ แต่ตอนนี้มีพวก Roblox down นะตอนนี้มีเรื่องในทวิตนะฮะ เหมือนเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ของ Roblox น่าจะ down นะ เพราะหลายคนก็เป็นเหมือนกัน ใช่ละ Best New ก็ดูเหมือนจะแย่ลงเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะตอนนี้ก็ไม่มี ไม่น่าจะได้กลับมาเร็วๆนี้ หรือถ้าได้กลับมาเร็วๆนี้ก็ น่าจะดีนะ เพราะตอนนี้ Roblox กำลัง down อย่างหนัก ให้ตายเถอะ ผมไม่เคยเชื่อมาก่อนว่า Roblox จะ down ได้ Roblox Roblox จะ down นะ โอเคสำหรับนี้ก็เดี๋ยวมีอะไรก็ โอเค แค่นี้แหละ เจอกัน